สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของเคล็ดลับวางเกลือในบ้านเรียกทรัพย์ ดึงดูดความโชคดีตลอดปีท่านผู้ฟังครับ เกลือเรียกทรัพย์ เกลือไม่ได้มีประโยชน์แค่ในครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นของสำคัญตามหลักฮวงจุ้ยด้วยเช่นกัน เพราะเชื่อว่ามีพลังในการชำระล้างสิ่งไม่ดี ปัดเป่าโชคร้าย และนำความโชคดีมาให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นปี หลายบ้านจึงนิยมวางเกลือในตำแหน่งที่เหมาะสมของบ้าน เพื่อเสริมสิริมงคล โชคลาภ และความสงบสุขตลอดทั้งปี วิธีวางเกลือเรียกทรัพย์ สิ่งที่ต้องเตรียม เกลือขาว ชามแก้วหรือชามเซรามิก เหรียญ เชื่อว่าเหรียญเป็นตัวแทนของความมั่งคั่ง เมื่อรวมกับเกลือจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านฮวงจุ้ย จึงดึงดูดโชคลาภและโชคดี วางเกลือไว้ตรงไหนบ้าง จุดเสริมความมั่งคั่ง ตามหลักฮวงจุ้ย มุมมั่งคั่งของบ้าน มักจะอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ การวางชามเกลือไว้ตรงนี้ จะช่วยกระตุ้นพลังงานด้านการเงิน และนำโอกาสทางธุรกิจ และความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นนั้นเป็นจุดรวมพลังของคนในครอบครัว การวางชามเกลือไว้ในมุมสงบของห้องนั้น จะช่วยปัดเป่าพลังงานลบ และเก็บพลังงานดีๆไว้ในบ้าน ใกล้ทางเข้าบ้าน การวางชามเกลือไว้ใกล้ประตูบ้าน ซึ่งเป็นทางเข้าออกหลัก เพื่อช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี และดึงดูดโชคลาภและความร่ำรวยเข้ามาในบ้าน แต่มีข้อระวังห้ามวางเกลือไว้ในที่ชื้น หรือสถานที่สกปรก เพราะจะทำให้เกลือเสื่อมประสิทธิภาพและส่งผลเสียต่อฮวงจุ้ย ควรเปลี่ยนชามเกลือให้ใหม่ทุกๆเดือน เพื่อรักษาพลังงานของเกลือและผลลัพธ์ทางฮวงจุ้ยที่ดี เมื่อครบกำหนดเปลี่ยนเกลือแล้วควรห่อชามเกลือเก่าให้มิดชิดก่อนทิ้ง และไม่ควรนำกลับมาใช้ซ้ำท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อในเรื่องของการวางเกลือเรียกทรัพย์ขับไล่สิ่งชั่วร้าย การวางเกลือเรียกทรัพย์กำลังเป็น สิ่งที่ได้รับความสนใจของเหล่าสายมู สำหรับเคล็ดลับการเสริมโชคลาภและการดักทรัพย์ด้วยเกลือ หนึ่งในวัตถุดิบที่ทุกบ้านจะต้องมีติดตัวไว้ โดยการนำเกลือมาใส่ในแก้วหรือถ้วยเล็กๆและวางไว้ตามมุมบ้าน เพราะเชื่อว่า เกลือจะช่วยเรียกทรัพย์โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้า ที่ทำธุรกิจค้าขาย ก็จะใช้วิธีนี้เพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้าน และเชื่อว่า เกลือจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ด้วย วางเกลือดักทรัพย์ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้นมีมากมายหลากหลาย เช่นหากมีการไปงานศพก่อนเข้าบ้าน ก็จะทำการโรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้านก่อน แล้วจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายติดตามตัวมา การเผาพริกเผาเกลือเพื่อสาปแช่ง โดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุดของตัวผู้ถูกสาปแช่งและทำพิธีนี้ ซึ่งจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากของผู้ที่จะสาปแช่ง คนโบราณจึงมักไม่ค่อยยอมบอกวันเกิดกันและหากสาปแช่งส่งไปไม่ถึงผู้นั้น เนื่องจากความดีหรือบุญที่สะสมไว้เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกัน คำสาปแช่งก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้ทำการสาปแช่ง พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการอภัยไม่คิดอาฆาต ในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยก็มีความเชื่อว่า หากเราได้ไปซื้อบ้านรถยนต์มือสอง ก็จะนำเกลือผสมกับเศษสตางค์แล้วนำไปหว่านรอบบ้านรอบรถ เพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดีล้างอาถรรพ์และปล่อยไว้1 คืน ก่อนที่จะกวาดไว้ใส่ในห่อผ้าขาวและนำไปไว้ที่วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ การวางเกลือดักทรัพย์เกลือดักทรัพย์สำหรับการวางเกลือดักทรัพย์ที่กำลัง เป็นที่สนใจของเหล่าสายมูนั้น วิธีการก็คือการนำเกลือไปใส่แก้ว หรือถ้วยเล็กๆให้เกลือมีลักษณะที่ พูนล้นแก้ว เปรียบเสมือนทรัพย์ที่เพิ่มพูน ก่อนจะนำไปวางไว้หน้าบ้าน หน้าร้าน หรือตามมุมของบ้าน และอธิษฐานให้ได้ทรัพย์ รับโชค มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และจะเปลี่ยนก็ต้องต่อเมื่อเกลือเกิดการละลาย หรือยึดว่าจะเปลี่ยนในทุกวันพระนั่นเอง ต้องขอย้ำว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น มีทั้งผู้ที่ทำแล้วรู้สึกว่าตนเองนั้นค้าขายดีขึ้น ได้รับทรัพย์ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา บางคนอาจทำแล้วรู้สึกไม่ได้อะไร บางคนก็คิดว่าลองทำดูไม่ได้เสียหายอะไร แถมเกลือยังช่วยลดความชื้นภายในบ้านได้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล สำหรับวิธีการอาบน้ำเกลือ หลังจากที่เราวางเกลือดักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาฟังในเรื่องของ เปิดพิธีอาบน้ำเกลือไล่สิ่งไม่ดีพร้อมขั้นตอนแบบโบราณ อาบน้ำเกลือแก้เคล็ด คุณเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าว่า หากไม่เคยทำมาทางนี้ เปิดพิธีอาบน้ำเกลือ ไล่สิ่งไม่ดีพร้อมขั้นตอนแบบโบราณ จะมีวิธีทำอย่างไรบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ อาบน้ำเกลือแก้เคล็ด หากคุณเคยได้ยินอาบน้ำเกลือแก้ดวงตก จะช่วยไล่สิ่งอัปมงคล ล้างอาถรรพ์ลมเพลมพัด และจะมีขั้นตอนแบบโบราณอย่างไรบ้าง เปิดพิธีอาบน้ำเกลือไล่สิ่งไม่ดี พร้อมขั้นตอนแบบโบราณ ความเชื่อที่เกี่ยวกับเกลือนั้นสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคลได้ ในสมัยโบราณหากไปงานศพมาเมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้านจะมีการโรยเกลือไปที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน หรือเพียงนำเกลือ1กำมือปริมาณมากหน่อย มาละลายในน้ำร้อนเสร็จแล้วนำมาผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติ เราจะได้เกลือที่เข้มข้นในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าว มาอาบราดในทั่วตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาดและอาบน้ำด้วยสบู่และสระผมแชมพูสระผมตามปกติ แต่ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวได้ก็ยิ่งดี เปิดวิธีอาบน้ำเกลือไล่สิ่งไม่ดีพร้อมขั้นตอนแบบโบราณทำได้ดังนี้ เตรียมกระมังใส่น้ำ1ใบ เกลือ1กำผสมลงไปในน้ำในกระมัง ตั้งนะโม3จบ บอกชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดและที่อยู่อาศัย ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นแล้วกล่าวว่า ตั้งนะโม3จบและบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัย วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคาช่วยนำพาล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวข้าพเจ้าทั้งหมด บาปใดที่ข้าพเจ้าเคยทำกรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้ามีแผ่ไปให้ไพศาล ขอให้เลิกจองเวรต่อกัน ขอให้ยกเลิกคำสาปแช่งคำสาบานทั้งหลาย ขอข้าพเจ้าหลุดพ้นนับตั้งแต่ นี้วันนี้เป็นต้นไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บไม่จน ไม่มีน้ำตา จะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านด้วยเทอญ สาธุ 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 จากนั้นกั้นหายใจ ราดน้ำใส่กระมังใส่ตัว ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทำติดต่อกัน3 วันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน จากนั้นก็อาบน้ำปกติ การอาบน้ำเกลือตามความเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เกลือเป็นสิ่งที่จะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไป ดังนั้นการอาบน้ำเกลือก็จะเป็นการทำสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตเรา บทความนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ